แค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง หมูละข้วยเหล็ก สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องมื้อนี้ปลาที่พาไปเอาหญ้าให้งัวเนาะค่ะเนาะ เอาหญ้าให้เจ้านายกินค่ะ มีเจ้านายหลายจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง อย่าไปเกี่ยวมากค่ะพี่น้อง เอาหญ้าให้งัวเนาะค่ะเนาะ หิวและติหิวหญ้าละติ ฮะ หิวหญ้าแล้วแม่นบ่ หิวหญ้าแม่นบ่ หิวหญ้าแล้ว หิวหญ้าแล้ว มามาไปกินหญ้า กินบ่หญ้ากินบ่ สองสาวกินหญ้าบ่ลูก มากินหญ้า ยา คอกไผคอกมันอย่ามาตำเขา ขันบอกกันไว้เป็นช่องๆสิบ่ได้ค่ะพี่น้องงัวใหญ่ไรตำงัวหน่อย ปิดประตูไฟประตูมันค่ะ ยา เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน เตี้ยลูกแม่เตี้ยลูกแม่เตี้ย เตี้ยเอ้ยลูกแม่ลูกแล้ว ลุกลุกลุกเตี้ยลุก ลุกไว้ลุกไว้
แต่ถ้าข่อยได้ที่แรกก็บ่สนใจอ่ะ เอาบ่ทันอยากกินฮอด
หญ้าหญ้าหญ้า
แซ่บเลยกว่า
เจ้าอัน เอาปุ๋ยอันปุ๋ยไว้อัน มาห้วน
ก็ไปเฮ็ดแม่มันแท้
โอ้
มาแม่มันเรื่อง มันแท้
ซื้อปุ๋ยอัน เนี้ยอัน20 บาทเนี่ย ถุงอัน30 บาท เอาห้วนหยา
พี่มาพี่โอ้โห จะไปแย่กันญี่ปุ่นเวลายับมาพี่ เออ เตี้ย มามา อร่อย งัวก็กิน เพียงค่ะหมดไปครึ่งนึงแล้ว แค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง หมูละก้อยเหล็ก เอามาหยัง มาหยังนี่ ฮะ ดวงดีมาหยังลูก ยายงัวบ่
ทำไมอารมณ์ใกล้กับเธอ พี่ตาข้างเดียวพี่
แซ่บบอแซ่บบอ หือ ทีละค่ะพี่น้อง หญ้าหวาน หญ้าหวานหญ้าหวาน หญ้าหวาน หญ้าหวาน <laughs> ค่ะคลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้ค่ะพี่น้อง มาเอาหญ้าให้งัวเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็กำลังสามข้าวสามน้ำอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย เอาหุ่นเขา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องเลยนะจ้า สวัสดีค่ะ